ติดตามกันต่อค่ะช่วงที่ 2 ของรายการ Smart Money นะคะนานาสาระการลงทุนค่ะวันนี้นะคะเรานำเคสที่เกี่ยวข้องกับภาษีที่คุณผู้ชมนะคะที่ถามเข้ามาร่วมตอบคำถามกับหมอภาษีของเรานะคะมีหลายเรื่องราวที่น่าสนใจทีเดียวโดยเฉพาะเรื่องของการวางแผนภาษีในช่วงโค้งสุดท้ายของปีแบบนี้นะคะมาร่วมพูดคุยแล้วก็หาคำตอบพร้อมกันค่ะกับทางด้านของอาจารย์อมรศักดิ์ พงศ์พศุตม์นะคะผู้อำนวยการโรงเรียนภาษีอยู่กับเราแล้วสวัสดีค่ะอาจารย์คะ
สวัสดีครับ
ก่อนอื่นถามอาจารย์ก่อนเลยค่ะวันนี้มีหลายเคสที่เข้ามาแล้วก็หลักๆก็เป็นเรื่องของภาษีส่วนบุคคลที่เขาต้องการที่จะลดหย่อนในช่วงปลายปีแบบนี้นะคะมาดูเคสแรกกันก่อนเลยนะคะเคสแรกนะคะเป็นของคุณประสิทธิ์นะคะที่สอบถามเข้ามาใน
ครับ ครับ อืม ครับ
Facebook Fanpage ของเราค่ะถามมาว่าถ้ามีคนเนี่ยออกภาษีให้จะต้องนำมาคำนวณภาษีเงินได้ด้วยหรือเปล่าแล้วก็ต้องคำนวณด้วยวิธีการใดคะอาจารย์คะ
ต้องเรียนอย่างนี้ก่อน พูดถึงตัวภาษีออกแทนก่อนนะฮะ
ค่ะ
ภาษีออกแทนเนี่ยในตัวกฎหมายน้องเฟิร์นนะเขาก็จะถือเป็นเงินได้พึงประเมินรูปหนึ่งนะครับ คือในกฎหมายเนี่ยเขาบอกว่า เงินที่ได้รับประโยชน์ที่ได้รับทรัพย์สินที่ได้รับนะฮะเพราะนั้นอย่างสมมุติเรามีรายได้สัก
ค่ะ
50,000 นะฮะแล้วก็เขาต้องหักได้จ่ายแล้วสัก 10% สมมตินะหักสัก 5,000 แต่เรารับเต็ม
ค่ะ
50,000 คนอื่นออกแทน เพราะนั้นจริงๆเงินของเราก็คือรับเกินกว่าตรงนั้นนะฮะ
ค่ะ อ๋อ
นั่นคือเพราะนั้นไอ้ตัวภาษีออกแทนมันจึงเป็นเงินได้ทับเข้าไปอยู่บนฐานของเงินได้
ค่ะ
นะครับทีนี้ในคำสั่งป.96 ของกรมสรรพากรเนี่ยในข้อ 1 วงเล็บ 7 วงเล็บ 8 นะฮะเขาก็มีการวางแนวอธิบายไว้
ค่ะ
2 กรณี
ค่ะ
นะคือกรณีที่ภาษีออกให้ตลอดไปนะหมายถึงว่าออกจนกระทั่งเราไม่มีภาษีที่ต้องชำระกับภาษีออกให้ทอดเดียว
อืม ค่ะ
นะครับไอ้วงเล็บ7เนี่ยเขาพูดเรื่องภาษีออกให้ตลอดไปนะฮะ
ว่า
ว่าก็คือต้องบวกกลับไม่รู้จบหมายถึงเมื่อกี้ 50,000 นะเขาออกให้เรา
ค่ะ ค่ะ
5,000 นะฮะทอดที่2คุณก็ 50,000 บวก 5,000 เป็นเงินได้จะเป็นภาษีประมาณ 5,100 นะ
อืม
ไปประมาณ 7-8 ทอดมันจะเป็นจนกระทั่งตัวภาษีไม่เปลี่ยนแปลงสมมติเป็นภาษี
ค่ะ
5,111.11 นะฮะแล้วมันก็ไม่เปลี่ยนแล้วจากตรงนี้ไปเนี่ยเพราะฉะนั้นตัวนี้คือตัวที่ต้อง
ค่ะ
ถูกหักหน้าที่จ่ายใช่แต่กรณีออกทอดเดียวเนี่ยทอดเดียวก็คือคำนวณทอดแรกทอดเดียวเพราะนั้นตัวภาระของคนที่ถูกออกภาษีคุณยังมีภาระในส่วนต่างอยู่
ไปยื่น อืม ค่ะ ค่ะ
นะฮะแต่ถ้าเป็นกรณีออกให้ตลอดไปเนี่ยตัวผู้รับเงินเนี่ยฟรีเลย
เพราะฉะนั้นผู้รับเงินต้องดูด้วยว่าเป็นในรูปแบบไหน
ต้องตกลงกับตัวผู้จ่ายเงินนะครับทีนี้กลับมาเรื่องวางแผนนะฮะ
ค่ะ
รายการเราเป็นวางแผนภาษีต้องพูดเรื่องวางแผน
ค่ะ ใช่ค่ะ
น้องเฟิร์นจำได้ครั้งที่แล้วเราพูดเรื่องของรางวัลชิงโชคนะครับก็มีไปเดินห้างเอี้ยก้วย นะฮะอิ่งยงแล้วก็นะฮะก็ลูกชายนะฮะไป
ค่ะ
ชิงโชคทีนี้ประเด็นก็คือชิงโชคมันก็มี การเก็บภาษีหลายอย่างนะที่เราคุยกันไปแล้ว ก็คือภาษีหน้าที่จ่ายอย่างนี้นะแล้วก็เป็น VAT เวลาเราได้รถเบนซ์ประมาณนี้
ค่ะ
มุมเด็ดที่สุดคือคุณประสิทธิ์เนี่ยช่วยแนะนำให้แล้วบอกว่าภาษีออกแทนเขากระซิบให้เอี้ยก้วยฟังว่าภาษีออกแทนนะครับก็คือเราก็กระซิบกับเซ็นทรัลบอกว่าภาษีออกแทนคือผมรับรถเบนซ์กลับบ้านอย่างเดียวภาษีอยู่จัดการให้ฉัน
ค่ะ ออกให้หน่อย ค่ะ ตกลงกันได้
เพราะนั้นก็เป็นกลยุทธ์ตัวหนึ่งในการวางแผนภาษีง่ายที่สุดเวลาโจรตัวก็ภาษีออกแทนนะ
ค่ะ แต่ก็อย่าลืมว่าควรจะต้องใช้แล้วก็ดูคู่เจรจาด้วยว่าเขายินยอมหรือเปล่า
ครับ ใช่ ถัดมาเรื่องดารานะดาราที่เราคุยกันเทปต้นๆนะจริงๆแล้วเนี่ยนะไปหลบหลบเลี่ยงเลี่ยงไม่ต้องหลบเลยคุณบอกผู้กำกับ
ค่ะ ออกให้หน่อย
ประโยคเดียวกันแค่นั้นนะเหมือนกัน
<laughs> ภาษีออกแทนโค้ดคำนี้ไว้เลย
ใช่
ค่ะ
ครับ
นี่คือข้อแนะนำที่อาจารย์บอกกับคุณผู้ชมไว้นะคะเผื่อว่ามีกรณีเรื่องของชิงโชคนะคะไปมีรายได้พิเศษใดๆก็ตาม
ครับ อืม อืม
ถ้าทำได้ก็คือให้ออกภาษีแทนให้เรานะคะจะได้ตัดปัญหาเรื่องเหล่านี้ไปด้วยได้เหมือนกันนะคะ
ใช่ ใช่ ถูก
มาดูคนที่2บ้างค่ะอาจารย์คะคนที่2ถามมาคุณปริฉัตรนะคะบอกว่าตอนนี้กำลังทำงานเป็นแพทย์ในโรงพยาบาลเอกชนค่ะและอยากถามนะคะว่าเขาควรจะลดหย่อนภาษีด้วยวิธีการใดคะ
ครับ เราแปลคำว่าลดหย่อนเป็นวางแผนภาษีดีกว่าดีไหม
ได้ค่ะอาจารย์
พูดถึงแพทย์เนี่ยผมเนื่องจากเวลารายการสั้นผมแนะนำสัก 2-3 วิธีนะฮะวิธีแรกก็คือต้องพยายามให้เป็นตัวเงินได้จากการประกอบโรคศิลป์ซึ่งเขาอยู่ใน
ค่ะ
40 วงเล็บ 6 ตัวนี้หักรายจ่ายเหมาได้ 60% จะดีกว่ากรณีคุณเป็นเงินเดือนอันนี้วิธีแรกนะฮะ
อืม ค่ะ
วิธีที่2ก็คือเป็นคณะบุคคล นะวิธีที่3ก็สูตรสำเร็จภาษีออกแทนนะเรามาอธิบายน้องเฟิร์นเคยเห็นเวลาเราไปรักษาเนี่ยส่วนใหญ่นะฮะตัวสลิป
ออกแทน ค่ะ
ใบเสร็จเวลาออกมาเนี่ยคณะบุคคลนายแพทย์กกับข
อือหือ
เสมอเลย
ค่ะ
นะฮะก็เป็น1ใน3วิธีที่เราแนะนำถามว่าผ่านไหมความเห็นผมเนี่ยผมคิดว่า ถ้าเป็นกรณีโรงพยาบาลทั่วไปเนี่ยผมว่าผ่านยากเพราะว่าโดยข้อเท็จจริงเนี่ยท่านไม่ได้เป็นคณะบุคคล
ค่ะ
นะแต่ถ้าท่านไปเปิดคลินิกด้วยกันอย่างนี้เป็นไปได้
อื
นะฮะก็ดูอย่างเวลาเราไปรักษาแพทย์เนี่ย
ม
แพทย์ก็ตรวจเราคนเดียว
ค่ะ
ไม่ใช่คนหนึ่งตรวจข้างซ้ายคนหนึ่งตรวจข้างขวาอย่างนี้คือคุณเป็นคณะบุคคลร่วมกันรักษาเรา
ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นตัวคณะบุคคลเนี่ยผมดูแล้วไม่ผ่านในบางกรณีนะฮะ
อืม
ทีนี้กลับมาตรงไอ้ตัวเงินได้จากการประกอบโรคศิลป์
ค่ะ
นะถ้าน้องเฟิร์นเคยดูรายการปัจจุบันเนี่ยแพทย์มาออกรายการเยอะมากเลย
ใช่ค่ะ
นะครับกลางวันอยู่บำรุงอยู่ศิริราช
โรงพยาบาล
อยู่ศิริราชนะคุณก็เป็นเงินเดือน 40 วงเล็บ 1 นะเย็นก็ไป
ค่ะ
บำรุงราษฎร์เอกชนสมมุตินะฮะก็
ค่ะ
ตรงนี้ก็เป็นเงินได้ได้หลายแบบบางทีถ้าคุณเป็นลูกจ้างก็เป็นกินเงินเดือนแต่ส่วนใหญ่ก็พยายามจะเป็นวิชาชีพอิสระ
อืม ค่ะ
นะเพื่อจะหักเหมา 60% เพราะเงินเดือนนะ 14% ไม่เกิน 60,000 มันน้อยกว่า
ค่ะ
60% นะเขาก็เลยพยายามที่จะพยายามที่จะเป็นวิชาชีพอิสระให้ได้พอตกดึกอาจจะไปชูรักชูรสอะไรอีกมันก็เป็นเงินได้อีกตัวหนึ่งเพราะ
อ๋อ ซึ่งเป็นอาชีพอิสระด้วยไหมคะ
ตัวนั้น
หรือไม่เกี่ยวกัน
ก็เป็นการจ้างทำของคือคุณไปเป็นพิธีกรนะอีกแบบหนึ่งนะฮะเป็นคนละเรื่องกับวิชาชีพอิสระตัวนี้แต่วิชาชีพอิสระที่พูดกันก็คือตัวแพทย์นะทีนี้เรามาดูการ
ก็อีกแบบหนึ่งด้วย อืม ค่ะ
วางแผนภาษีนะคือมันจะมี2ปาร์ตี้มาเกี่ยวคือตัวโรงพยาบาลกับตัวแพทย์
ค่ะ
นะฮะ แพทย์เนี่ยเขาก็ต้องการประหยัดภาษี นะฮะทีนี้ทั้งคู่เนี่ยในกฎหมายภาษีเราปัจจุบันเนี่ย81 วงเล็บ 1 ชกเชยกเว้น VAT ให้กับแพทย์
ค่ะ
81 วงเล็บ 1 ยอผู้หญิง ยกเว้น VAT ให้โรงพยาบาล
อื
แสดงว่าทั้งคู่เนี่ยโดยปกติแล้วเป็นเรื่องการรักษาพยาบาลเขาไม่ต้องการให้คนมีรายได้น้อยเดือดร้อน
ม ค่ะ
นะก็เลยยกให้ทั้งคู่ แต่ประเด็นเวลาคุณจะวางแผนภาษีตรงนี้มันจะเกิดปัญหาทั้งคู่
ค่ะ
นะฮะก็คือตัวแพทย์เองก็อยากประหยัด อยากจะเป็น 40 วงเล็บ 6
ค่ะ
คือการประกอบโรคศิลปะ นะฮะทีนี้แนวที่ กรมสรรพากรวางแนวปฏิบัติวินิจฉัยไว้เนี่ยคือว่าตัวแพทย์เนี่ยคุณเหมือนจะต้องไปเปิดคลินิกในโรงพยาบาล
ค่ะ
คนไข้มาหาแพทย์
อืม
ไม่ใช่มาหาโรงพยาบาล
ค่ะ
นะฮะเพราะฉะนั้นเวลามาหาอย่างน้องเฟิร์นสมมติผมเป็นหมอน้องเฟิร์นมาปุ๊บผมก็คิดค่ายาสัก 300 นะคิดค่า
ค่ะ
DF สัก 200นะฮะ ก็ชาร์จน้องเฟิร์นไปนะฮะก็จากนั้นคุณก็ไปเบิกยากับโรงพยาบาล
ค่ะ อื
โรงพยาบาลก็กลายเป็นร้านขายยา
ม อืม
เมื่อเป็นร้านขายยาก็ไม่ได้ยกเว้น VAT
ค่ะ
เหตุผลเพียงเพื่อคุณต้องการประหยัดภาษีให้แพทย์เท่านั้นเอง
ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นทางออกก็คือสูตรสำเร็จเราก็คือภาษีออกแทน
นี่คือโจทย์ที่ตอบได้ง่ายที่สุด
นะฮะ ง่ายที่สุดนะครับ
อื มอย่างนี้เราต้องคุณหมอต้องไปตกลงกับที่โรงพยาบาลหรือเปล่าคะในรูปแบบนี้
จริงๆโดยหลักการก็ต้องตกลงกันนั่นแหละคือประเด็นก็คือว่าเราอยากได้แพทย์คนนี้มากเลยเขาเก่งคือถ้าเราไม่เอาเขาก็ไปที่อื่นทีนี้ปัญหาเขาคือเขาบอกเขามีปัญหาภาษีเขาอยากรับเน็ต
ค่ะ เขาไม่อยากจะต้องมานั่งหักโดนหัก
นะทุกคนก็อยากได้เนื้อนะฮะก็เหมือนดาราเนี่ยคือสมมติคุณจ้างเรา10,000เราก็อยากได้10,000 จ้างเรา100,000เราได้แสนไม่ใช่คุณไปหักเราแล้วเราได้ส่วนต่าง
ค่ะ ค่ะ
นะก็พยายามวางแผนกัน
อื
นะพยายามเป็นวิชาชีพอิสระทีนี้เงื่อนไขกฎหมายเนี่ยมันยาก
ม ค่ะ
คือตัวหมอเนี่ยไปอยู่โรงพยาบาลเอกชนเนี่ยคุณจะเป็นคลินิกซ้อนโรงพยาบาลเนี่ยมันเป็นไปได้ยาก
อืม
คือคนไข้ต้องเป็นของหมอไง
ใช่ค่ะ
คือคุณจึงจะใช้วิชาชีพอิสระแต่เวลาถ้าคนไข้ไปที่โรงพยาบาลเนี่ยก็เป็นสองทางคือคุณเป็นพนักงานกินเงินเดือนหรือเขาจ้างช่วงคุณ
ค่ะ
นะฮะ
เพราะฉะนั้นถ้าให้ตอบโจทย์นี้ก็คือว่าเป็นภาษีออกแทนตอบโจทย์ได้มากที่สุด
ครับ ง่ายที่สุด ง่ายที่สุดและลงตัวที่สุดเพราะโรงพยาบาลประโยชน์ก็คือ win-win คือโรงพยาบาลได้แพทย์คนนี้มา
ค่ะ
แล้วก็แก้ปัญหาเรื่องแพทย์
อืม
นะเราอาจจะมี expense เพิ่มนิดหนึ่งสมมติรายได้เขา100,000
ค่ะ
เราออกแทนสัก10,000 20,000แต่เราได้เข้ามานะเขาเองก็ไม่มีปัญหากับการที่คุณประหยัดเงินนิดๆหน่อยๆแล้วก็แพทย์คนนี้ไปอยู่ที่อื่นเนี่ย
ค่ะ
เขาก็ลากคนไข้ไปด้วย
คุ้มกว่าแบบนี้
ถูกต้อง
ทางปฏิบัติทำได้ใช่ไหมคะอาจารย์มีคนทำใช่ไหมคะ
ทำได้ไม่มีปัญหาหรอกทำได้แต่เพียงแต่ว่าโรงพยาบาลเนี่ยเขารู้จุดตรงนี้ไหมแล้วก็เขา
เห็น
willing to pay more a little bit more than your expense compensation หรือเปล่าประมาณนั้นนะฮะ
ก็ต้องรอพูดคุยกับผู้ที่เกี่ยวข้องก่อนนะคะถึงจะใช้วิธีการนี้ได้นะคะมาดูคนที่3บ้างค่ะทางด้านของคุณวรัณรัตน์นะคะบอกว่าอายุ
ใช่ ใช่
52 ปีค่ะแล้วก็ปกติเนี่ยก็ถือว่ามีประกันเต็มที่แล้วนะคะในการที่จะหักภาษีคำถามก็คือเขา 52 ปีแล้วควรจะซื้อใช้สิทธิ์ลดหย่อนเนี่ยกับ LTF หรือว่า RMF มากกว่ากันค่ะอาจารย์คะ
จริงๆแล้วต้องพูดอย่างนี้ก็ต้องกลับไปทำความเข้าใจไอ้คู่นี้ก่อนนะฮะ
ค่ะ
ตัว RMF เนี่ยกองทุนรวมเพื่อการเลี้ยงชีพ ภาษาอังกฤษ Retirement Mutual Fund
ใช่ค่ะ
Retirement ก็คือจุดประสงค์การตั้งกองทุนตัวนี้เนี่ยเขาต้องการส่งเสริมการออมระยะยาวนะเพื่อที่คุณจะมีเงินไว้ใช้จ่ายยามเกษียณอายุ
หลังเกษียณค่ะ
นะนั่นคือจุดประสงค์ เพราะฉะนั้นเงื่อนไขที่เขาให้สิทธิ์เนี่ยคือเขาให้สิทธิ์คุณหัก ลดหย่อนภาษีไม่เกิน 15% ของเงินได้ทั้งปีนะครับอันนี้คือเงื่อนไขคือสิทธิประโยชน์ด้านขาเข้าขาออกก็คือเวลาคุณออกจากกองทุน
ค่ะ
capital gain พวกนั้นเมื่อครบกำหนดก็ไม่ต้องเสียภาษี
ค่ะ
คือได้สิทธิ์ทั้งขาเข้าขาออก แต่สิทธิ์มันมาพร้อมเงื่อนไข
ใช่ค่ะ
เงื่อนไขก็คือมีรายละเอียดต่างๆ เช่นคือคุณจะต้องมีเงินลงทุนขั้นต่ำไม่น้อยกว่า 3% หรือ 5,000 บาท
ค่ะ
แล้วก็ลงทุนต่อเนื่องคุณหยุดการลงทุนติด1 ปีติดกันไม่ได้ 2 ปีติดกันไม่ได้ประมาณอย่างนี้
ค่ะ
นี่คือเงื่อนไขนะฮะส่วนตัว LTF เนี่ยถ้าเราดู ตรงนี้มันมาทีหลัง แต่ว่าจุดประสงค์เนี่ยเขาต้องการให้เกิดกองทุนขนาดใหญ่ เพื่อที่จะไปค้ำตลาดหลักทรัพย์ของน้องเฟิร์นนี่แหละว่าอย่าให้
ค่ะ
ถูกไอ้พวก hedge fund มาลากหุ้นมาเขย่าต่างๆ คือถ้ามีกองทุน invest ที่เป็นหลักเนี่ยนะการลากหุ้นก็ยาก
ค่ะ
นั่นคือจุดประสงค์
จะได้มีเสถียรภาพมากขึ้น
เพราะนั้นตัว LTF เนี่ยเงื่อนไขเขาก็เลยน้อยกว่า RMF นะฮะตัวนี้ก็เลยเช่นสมมุติว่าเขาไม่กำหนดว่าต้องลงทุนทุกปี คุณลงทุนปีไหนก็ได้ปีนั้น
ค่ะ
แต่ว่าสิทธิ์มันก็คือไม่เกิน 15% และไม่เกิน 500,000 บาทเท่ากันก็จริงอยู่แต่เนื่องจากมันมีเงื่อนไขอีกบางตัวอย่าง
ค่ะ
LTF เนี่ยปรากฏว่า ในหลักเกณฑ์เขาบอกว่าคุณจะต้องลงทุนในหุ้น 65% ของเวลาตั้ง LTF ขึ้นมานะนั่นก็เป็นตัวที่
ค่ะ
high risk high return
ใช่ค่ะ
แต่ตัว RMF เนี่ยมันมีช้อยให้เลือกเยอะ ถ้าคุณอยากเสี่ยงคุณก็ไปลงเยอะๆลงไอตัว
LTF
RMF ที่มันมีความเสี่ยงคือไปลงหุ้นเยอะๆนะ
ค่ะมีหลายประเภท
เพราะนั้นถ้าถามผมเนี่ยเคยมีคนสอนผมนะบอกว่าเวลาอายุเยอะขึ้นเนี่ยนะอย่าไปเสี่ยงมาก เพราะว่าเราโอกาสล้มได้อีกไม่ได้
ค่ะ
ถ้าถามแบบนี้อายุ 52 แล้วผมว่าเลือก RMF ดีกว่า
อาจจะมีเงื่อนไขเรื่องของเงื่อนเวลาด้วยนะคะเฟิร์นว่าที่เขาถาม เพราะว่า LTF เนี่ยก็คือสามารถถือแล้วก็ขายได้เมื่อครบ 5 ปีปฏิทิน
5 ปีปฏิทินถูกต้อง
แต่ RMF เนี่ยก็ต้องขายเมื่ออายุ 55 ปีขึ้นไปเท่านั้น
ถูก
เขาก็เลยตั้งคำถามแบบนี้อาจารย์ก็เลยมองว่า
ถูก ถูก
RMF น่าจะตอบโจทย์มากกว่ากับคนในวัยนี้
ตอบโจทย์ในภาพรวมนะหมายถึง overall ถ้าถามผมเนี่ยผมว่าอย่าเสี่ยงเพราะจริงๆแล้วไอ้ประเด็นเนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่ว่าสิทธิประโยชน์ภาษี ประเด็นที่ว่าก็คือว่า ความเสี่ยงคืออย่าลืมว่าหุ้นนี่มันสวิงนะ
ค่ะ
แล้วโอกาสอะไรก็เกิดได้
ค่ะ
นะอย่างสมมติวันนี้กสทช สมมติไอ้หุ้นสื่อสารคุณขึ้นขึ้นขึ้นอยู่วันดีคืนดีตูมลงมาบอกว่าประมูลใหม่ ก็ตัวใครตัวมัน เพราะฉะนั้นสวิงมันยาวเลยนะสวิงยาวมากเลยนะฮะเพราะฉะนั้นยิวเนี่ยยิวของพวกนี้เนี่ยบาง
ค่ะ อันนี้สมมติ ค่ะ ค่ะ
ถามว่าควรจะซื้อไหมผมว่าควรซื้อทั้งคู่ แต่ว่าแต่ละคนก็แล้วแต่ว่าคุณรับความเสี่ยงได้เท่าไหร่ เพราะยิวของมันเนี่ยสมมุติว่าคนมีเงินได้สูงๆนะคุณอาจจะประหยัดได้ถึง
อืม ค่ะ
37% บวกบวก 37% ก็คือตัวภาษี
ค่ะ
บวกบวกคือตัวยิวของตัวไอตัวหุ้นเองที่ทำ นะเพราะนั้น
ผลตอบแทนจากการลงทุน
ต้องซื้อผมเองก็ซื้อทุกปี
ค่ะ
นะครับ
ก็คือคำแนะนำว่าถ้าอยากให้เลือกลงทุนนะคะก็ควรลงทุน RMF มากกว่าถ้าต้องการความเสี่ยงที่น้อยหน่อยนะคะแล้วก็สามารถเลือกกองทุนที่มีรูปแบบหลากหลายมากขึ้นด้วยเช่นกันนะคะ
ใช่ ใช่ ใช่ใช่
ส่วนคำถามสุดท้ายนะคะจากคุณต้นไหมค่ะสอบถามเรื่องเกี่ยวกับภาษีเกษียณก่อนกำหนดนะคะเนื่องจากเขาเนี่ยบริษัทเนี่ยเลิกจ้างค่ะแล้วก็ให้เงินเดือน
ครับ
15 เดือนนะคะแล้วก็มีรวมกับเงินสะสมจากกองทุนสำรองเลี้ยงชีพรวมทั้งเก็บสะสมจากส่วนตัวด้วยนะคะแล้วก็ทั้งส่วนบริษัทที่มาจาก Provident Fund ตรงนี้ด้วยค่ะและอยากพูดว่าอยากถามนะคะว่าจะมีวิธีการจัดการกับเรื่องภาษีเงินก้อนใหญ่แบบนี้ได้ยังไงดีคะอาจารย์
นะเป็นเขาเรียกอะไรเป็นทุกข์ของคนรวย
นั่นแหละสิคะ
นะฮะ พอเราไม่มีรายได้เราก็ทุกข์พอมีรายได้เยอะๆก็ทุกข์แต่ทุกข์คนละแบบแค่นี้เนี่ยคืออย่างนี้ฮะเขาบอกว่ามีการได้เงินก้อนมา15เดือนนะเขาบอกว่าเป็นเงินชดเชยทีนี้ประเด็นของกฎหมายเนี่ยมันมี2ส่วนนะฮะคือถ้าหากว่าคุณถูกออกจากงานโดยไม่สมัครใจ
ค่ะ ค่ะ
ไม่สมัครใจแปลว่าอะไรพจนานุกรมบอกว่าแปลว่าถูกยื่นซองขาวให้ออกนะฮะอย่างนี้นะฮะ
ค่ะ อันนี้คือไม่สมัครใจ
ไม่สมัครใจคือเขาดันคุณออกเขาไม่เอาคุณนะฮะ
ค่ะ
อย่างนี้นี่นะกฎกระทรวง217นะเขายกเว้นภาษีให้สมัยคุณธารินออกมาปีประมาณปี
อื
41นะฮะ
ม
ยกเว้นให้สำหรับ ตัว เงินได้เนี่ยที่ไม่เกิน300วันสุดท้ายของการจ้างงานแต่แคปอยู่ตรง
ค่ะ
300,000 บาทเพราะฉะนั้น15 เดือนเมื่อกี้ก็ต้องดูว่าถ้าสมมติว่าคุณได้ 400,000 คุณก็ถูกแคปยกเว้นแค่
ค่ะ
300,000 นะส่วนที่เกินกว่า
อ๋อ
300,000 เนี่ยตัวนี้ก็จะต้องเสียภาษี
ค่ะ
ทีนี้เสียภาษีเนี่ยเขาก็มีสิทธิประโยชน์อีก
ยังไงคะ
ตัวมาตรา 48 วงเล็บ 5 นะเขาเป็นเงินได้ที่ซึ่งในนั้นมีหลายประเภททีเดียวที่เขาให้มีสิทธิ์เลือกภาษีหน้าที่จ่ายเป็นภาษีสุดท้าย
ค่ะ
นะเช่นอย่างพวกเงินปันผลของน้องเฟิร์นเนี่ยในตลาดหลักทรัพย์ถูกหัก
อืม
10% หรือดอกเบี้ย 15% ประมาณนี้นะฮะซึ่งตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ยอมให้คุณนะเลือกภาษีหักได้จ่ายสุดท้ายหรือจะรวมปลายปีก็ได้ประเด็นควรเลือกอะไร
ค่ะ อืม อันไหนดีกว่ากัน
อันไหนดีกว่ากัน
ดูจากอะไรคะ
ดูจากอะไรก็ดูจากบังเอิญเคสนี้เนี่ยกฎหมายกำหนดเงื่อนไขให้ตัวหักหน้าที่จ่ายเนี่ยคุณมีสิทธิ์หักรายจ่ายได้เยอะกว่า
ค่ะ
เขาให้อยู่2 step step แรกก็คือ 7,000 คูณจำนวนปีที่ทำงานเพราะนั้นเคสนี้ถ้าคุณสมมุติทำงานมา10
ค่ะ
ปี 7,000 คูณ 10 ก็คือ 70,000 สมมุติคุณได้เงินมาสัก
ค่ะ
200,000 นะฮะ 200,000 เนี่ยไปหัก 70,000 เหลือ 130,000 130,000 เขาให้หักรายจ่ายอีกครึ่งหนึ่งของ
ค่ะ
130,000 ก็คือ
อื
65,000 เพราะนั้นรายจ่ายหน้าที่จ่ายของคุณ2ตัวรวมกันตรงนี้นะก็คือ
ม
70,000 บวก 65,000 ก็เป็น
ค่ะ ค่ะ
135,000 แต่ถ้าคุณเอาไปรวมกับปลายปีปรากฏว่าก็เป็นเงินได้ประเภทเงินเดือน 40% ไม่เกิน
ก็มากกว่า
60,000 น้อยกว่าสิเพราะโดน 60,000 ได้แค่ 60,000 สิ
อ๋อได้แค่ 60,000อื
เพราะนั้นถ้าถามถึงเคสนี้ควรจะทำยังไงก็ในเมื่อตัวหน้าที่จ่ายเนี่ยตัวเพดานหักหน้าที่จ่ายตัวรายจ่ายมันสูงกว่า
ม ค่ะ
นะก็ควรเลือกหน้าที่จ่ายคือคุณเอาออกจากตะกร้าเสีย
ค่ะ
นะแล้วก็ ยอมให้เป็น Final Tax ภาษีหน้าที่จ่ายเหมือนพวกดอกเบี้ยเหมือนเงินปันผลน่ะ
ก็ไปรวม
ไม่ต้องรวม นะไม่ต้องรวมปลายปีนะเพราะถ้าไปรวมเนี่ยมันก็จะถูกหักรายจ่ายคือสิทธิ์ที่ได้ตามสิทธิพิเศษตัวนี้
อ๋อ ค่ะ
4865 กูจะไม่ได้
อ๋อควรจะใช้สิทธิ์นี้
ควรจะใช้สิทธินี้ครับ
ค่ะ นี่คือคำแนะนำนะคะที่อาจารย์ให้กับคุณต้นไหมนะคะเดี๋ยวเราจะมี
ครับ ครับ
presentation โพสต์ลง Facebook ด้วยเผื่อใครบอกว่าตามอ่านไม่ทันนะคะเดี๋ยวรอติดตามกันได้ท้ายรายการเดี๋ยวบอกอีกครั้งหนึ่งตอนนี้ยังพอมีเวลาเหลือนะคะอยากให้อาจารย์ทิ้งท้ายและกันค่ะแนะนำคำถามวันนี้หลักๆเป็นเรื่องของภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาทั้งนั้นเลยนะคะอาจารย์มีเคล็ดลับยังไงที่อยากจะฝากไว้สำหรับการวางแผนภาษีในช่วงโค้งสุดท้ายของปีแบบนี้คะ
ครับ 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 จริงๆวางแผนภาษีเนี่ยนะก็ต้องวางกันล่วงหน้าน้องเฟิร์นนะไม่ใช่วันนี้เดือน11มาถามว่าจะวางแผนภาษีอย่างไรมันข้อมูลเดินมา11เดือนแล้วนะ
ค่ะ ควรเริ่มแต่ต้นปีแล้ว
เพราะนั้นวันนี้คุณต้องวางของปีหน้า
ค่ะ
นะแล้วก็วาง2ปีข้างหน้าที่จะเกิด AEC
ในอนาคต
AEC เนี่ยน้องเฟิร์นก็จะบินไปทั่วเลยนะ10ประเทศ นะเงินได้คุณก็จะ cross ไป cross มาพวกนั้นนะฮะก็ต้องดูตัวกฎหมายว่าจะทำยังไงนะสมมุติตัวน้องเฟิร์นก็แล้วกัน
ค่ะ อืม ค่ะ
นะคุณจะถามว่าจะประหยัดภาษียังไงนะสมมุติคุณบินไปสิงคโปร์นะครับภาษีเขาอยู่ตรง 17% นะฮะอย่างนี้ก็ ให้เงินได้เกิดที่โน่นสมมติงานปรึกษาด้วยกันนะเชิญปรึกษาเรื่องการทำทีวีนะแทนที่จะปรึกษาเมืองไทยก็โดน37 นะก็บินไปสิงคโปร์เหลือ
ค่ะ ค่ะ อื
17บินไปบรูไนถูกกว่านั้นอีกเพราะมันไม่เก็บภาษีบุคคลธรรมดานะพอบินเสร็จ
ม ค่ะ
ตอนเย็นค่อยกลับมากรุงเทพ
ได้เหมือนกัน
นะแหล่งเงินได้ก็เกิดนอกประเทศอย่างนี้เป็นต้น
<laughs> ค่ะ
นะฮะแล้ว
ภาษีก็เสียน้อยกว่า
เสียน้อยกว่าทีนี้เงินได้พอเกิดนอกประเทศแบบนั้นเนี่ยคือคุณไม่ต้องเอาเข้ามาในมาตรา 41 นะฮะก็ไม่เอาเข้ามาก็จะถูกแคปที่สิงคโปร์
ค่ะ
17 แล้วก็ ไม่เสียภาษีในไทย
ค่ะ
นะอย่างนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นจริงๆเรา plan ล่วงหน้าแล้วก็มองคือขณะนี้ต้องเรียนน้องเฟิร์นว่า AEC เนี่ย2 ปีเร็วมากนะ
ค่ะ
แล้วก็จริงๆเราต้องเตรียมตัวรองรับเตรียม business แม้แต่ตัวเงินได้วิชาชีพอิสระพวกนี้คุณก็ต้อง plan
ค่ะ
นะครับ
นี่ก็คือหัวใจสำคัญนะคะของการวางแผนภาษีควรจะทำไว้เพราะเป็นการวางแผนนะคะเป็นการทำเพื่ออนาคตไม่ใช่เพื่อปัจจุบันนะคะแล้วก็ไม่ใช่เพื่ออดีตด้วยดังนั้นนะคะเดี๋ยวก็รอติดตามได้ในทุกวันพฤหัสบดีที่2ของแต่ละเดือนนะคะส่วนใครมีคำถามเกี่ยวกับภาษีแล้วก็อยากให้หมอภาษีนะคะมาช่วยตอบนะคะก็สามารถเขียนมาได้ที่แฟนเพจของเรานะคะ Facebook นะคะ Smart Money _ Money Channel นะคะทุกคำถามมีคำตอบแน่นอนแล้วก็คำถามที่ได้คัดเลือกเข้ามาออกอากาศนะคะก็จะมีหนังสือนะคะจากโรงเรียนภาษีมอบให้ด้วยนะคะเป็นหนังสือที่มีเคสภาษีต่างๆมากมายให้ไปศึกษากันค่ะร่วมเขียนกันมาเยอะๆนะคะส่วนวันนี้ค่ะเราต้องขอขอบคุณอาจารย์อมรศักดิ์
ครับ
พงศ์พศุตม์นะคะผู้อำนวยการโรงเรียนภาษีที่มาให้ข้อมูลกับเราเราติดตามผลงานของอาจารย์ได้ในเดือนถัดไปนะคะวันนี้ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ทิ้งท้ายกันด้วยหนึ่งกิจกรรมใหญ่ของ Money Channel นะคะกับงาน Money Channel Expo 2012 นะคะมหกรรมรวยได้ตามใจคุณนะคะจัดขึ้นวันเสาร์ที่ 1 ธันวาคมนี้นะคะใครสนใจนะคะสามารถร่วมเป็นส่วนหนึ่งได้นะคะแต่ว่ามีค่าใช้จ่ายท่านละ 500 บาทนะคะรับจำนวนจำกัด 300 ท่านเท่านั้นนะคะใครสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมไว้ก่อนก็ได้นะคะหรือว่าจะรีบโอนเงินเพื่อจับจองที่นั่งก็ได้เช่นเดียวกันนะคะที่คุณปิ่นและคุณเตอร์ตามเบอร์โทรศัพท์ที่เราขึ้นไว้บนหน้าจอค่ะ หมดเวลาลงแล้วกับ Smart Money ในวันนี้นะคะดิฉันและทีมงานทุกคนลาคุณผู้ชมไปก่อนขอบคุณสำหรับการติดตามวันนี้เราทิ้งท้ายกันด้วย Smart Quote เช่นเคยสวัสดีค่ะ
คนมองโลกในแง่ดีคือคนที่มองเห็นไฟเขียวในทุกๆที่ ขณะที่คนมองโลกในแง่ร้ายเห็นแต่ไฟแดง แต่คนที่ฉลาดจริงๆก็คือคนที่ตาบอดสี อัลเบิร์ต ชไวเซอร์